สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับครูคำพันธุ์ ตุลากันนะคะ ครูเชี่ยวชาญโรงเรียนบ้านหนองบัวแว่นค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ คลิปนี้จะเป็นการสอนในเรื่องของการอ่านสะกดคำที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรานะคะ สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เป็นนวัตกรรมที่คุณครูคำพันธ์สร้างและพัฒนาขึ้นมาสำหรับนำมาใช้ในการพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ใน 3 เดือนนะคะ ก็ต้องขอบคุณ ทุกท่านนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เดี๋ยวเรามาติดตามดูนะคะว่าคุณครูคำพันธ์จะมีเทคนิคการสอน อ่านสะกดคำอย่างไร เชิญรับชมได้เลยค่ะ
นักเรียนมาทำความเคารพ
จอดลงมานั่งตัวนี้ค่ะ เร็วๆค่ะ หนูลงมาเลยค่ะหนูลงมาเลย คนเนี้ยลงมาตรงนี้โอเค พร้อมค่ะมือมือมือตบขาตบมือตบมือตบไหล่ตั้งใจมือมือมือตบขา และสลับและสลับกันไปและสลับและสลับกันไปตบขาตบไหล่ตบมือตบมือชักแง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 ชัก ตั้งใจทำนะคะอย่าทำเล่นนะลูกนะ หากว่าเรากำลังสบายจงส่งเสียงดัง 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 ใครพร้อมที่จะเรียนแล้วยกมือ เอาโอเคเรามาดูกันเลยนะคะวันนี้ครูจะสอนในเรื่องของ การอ่านสะกดคำที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรานะคะแล้วก็จะมีในเรื่องของ คำที่มีตัวการันด้วยนักเรียนดูดีนะตั้งใจดู ตั้งใจดูค่ะไม่เล่นไม่ทำกิจกรรมอย่างอื่นนะคะดูที่จออย่างเดียว คำที่หนึ่งค่ะ
ประเพณี
เก่งมากปรอัปราดังๆที่ป ประเพณี อันนี้สระอะไรคะ ตอบดังๆสระอะไรคะ สระอะ หาว่ามือปิดปากด้วยใช้มือปิดปากด้วยสระอะ สระอะ หนูขยับเข้าอีกนิดนึง ตั้งใจฟังนะคะ อ่านว่าอะไรลูกอ่านว่าอะไร
ประเพณี
ประเพณี นอนเนนนอนเนนเวลาเขียนคำอ่านเราจะเขียนแทนด้วยตัวอะไร โอเคคำต่อไปไป ยอผู้หญิงอยู่ในมาตราแม่ อ่านออกเสียงเป็นนอ บนข้าวจิ สระอะไรเนี่ย สระอีตั้งใจดูดีๆนะคะจออีจีจีไม่ถูก ขออาขาขาวอขาวขาวไม่ถูก เอาเดี๋ยว หนูสะกดสิลูก ขอ
อาขาวเขาเขา
ขาวไม่ถูก
ข้าว
เก่งมากชนะเธอค่ะผู้ชาย
ขอขาขาวขาวเขาไม่โทข้าว
ผู้ชายเสียงดังๆหน่อยลูก
ขอขาขาวขาวเขาไม่โทข้าว
อ้าว มิ้นค่ะ
ขอ
ขออา
ขา
อาขาขาววขาวขาวไม่ถูก
ขาว ขาวเขาไม่โทข้าว
ดังๆตั้งใจพยายามนะลูกนะ ต่อไปอนัญญาค่ะ
ขออาขาขาวขาวเขาไม่โทข้าว
เก่งมากค่ะ จอร์จค่ะ
ขออาขาขาวขาวเขาไม่โทข้าว
โอเคเก่งมากค่ะ อ่านว่าอะไรคะ บุญ คำต่อไปค่ะ สามารถ รอถอรถ เอ้ย รอเรือกับถอถุงนะคะ
อยู่ในมาตราไม่ถูก
ได้ สามารถนะคะ อ่านว่าสามารถนะคะ ใครเขียนสามารถถูกแล้วยกมือ
อินซี
ทอทหารกับรอเรืออ่านออกเสียงเป็นซอ พยายามดูนะคะ เพราะว่าครูจะชี้บนจอบนกระดาน ถ้านักเรียนไม่ดูนักเรียนจะไม่รู้ว่าครูชี้ตัวอะไร ตาจ้องดูที่จออย่างเดียวนะคะ ตอนนี้ครูไม่ให้ทำกิจกรรมอย่างอื่นนะลูกนะ สมาธิมาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ การเรียนจึงจะประสบความสำเร็จ ถ้านักเรียนไม่มีสมาธิ นักเรียนก็จะเรียนไม่ประสบความสำเร็จ อ่านไม่ได้ เขียนไม่ได้ ไม่ต้องเล่นกิจกรรมอื่นให้ดูที่จออย่างเดียวนะคะ เงยหน้าขึ้นลูก อ่านว่าอะไรคะ อ่านว่าอะไร หนูอ่านที่ลูก อ่านว่าอะไร ออะไร ออี อี อี นออิน ซอ อีซี อิน
ซี
ตั้งใจอ่านดังๆเลยนะลูกนะ เอาแถวสุดท้าย สองแถวสุดท้าย สะกด 1 2 3
ไออี ไอ ซอ
ยอยักษ์การันแต่เวลาอ่านเราอ่านยอยักษ์การันไหม การันไม่ทันจะขาดนางข้าเสียงคำสอนเรียงร้อยมาเป็นคำกลอนจากการสอนสนุกสนานเราใจจากการสอนสนุกสนานเราใจ สร้างสรรค์ละว่าพันเป็นเพลงบรรเลงสถิตเร็วพัน มัธยัสถ์ซื่อสัตย์ชะกันให้เด็กนั้นจำกันให้ดี คำใดที่มีตัวการันหรือเราเรียกว่าไม้ทันตคาต ไม้ทันตคาตวางอยู่บนพยัญชนะตัวใดพยัญชนะตัวนั้นห้ามออกเสียงเข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
อ่านว่าอินทรีย์อินทรีย์หมายถึงร่างกาย ร่างกายนักเรียนเอามือวางไว้ที่นั่นวางไว้บนโต๊ะเลยค่ะ พยายามควบคุมตนเองให้ได้นะคะว่าอย่าเล่นนะอย่าเล่นนะอย่าเล่นนะหักข้ามตัวเองใจตัวเองไว้ให้ได้แล้วก็ตั้งใจเรียนเราจะเรียนเก่งนะลูกนะต่อไปค่ะ พัฒนาทอผู้เฒ่าอ่านออกเสียงเป็นมาตราแม่ เก่งมาก ใช่อ่านว่าพัฒนา ใครเขียนพัฒนาถูกยกมือขึ้นพัฒนาหมายถึงทำให้มันดีขึ้นเข้าใจไหมคะ หัวหน้าพัฒนาลายมือได้ดีมากแสดงว่าลายมือสวยขึ้นไหม สวยไหมคะ จอร์จพัฒนาในเรื่องการเรียนก็คือตั้งใจเรียนดีขึ้น ไอติมพัฒนาในเรื่องการเรียนคือสนใจเรียนตั้งใจฟังคุณครูดีขึ้นชนันวิทย์ตั้งใจเรียนก็คือสนใจพัฒนาตั้งใจเรียนคือตั้งใจฟังครูดีขึ้นเข้าใจไหมคะ พัฒนาหมายถึงการทำให้มันดีขึ้น เจริญขึ้น เข้าใจไหมคะ โอเค ต่อเลยค่ะอ่านว่าอะไรคะ นอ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 น
อยู่ในมาตราแม่ก
รอเรืออยู่ในมาตราแม่ อ่านออกเสียงเป็นเสียงนอ เนินสารเข้าใจไหมคะ ต่อไปค่ะ
บำเพ็ญบำเพ็ญ
เพนนอเพนเลยยอผู้หญิงอ่านออกเสียงเป็นตัวอะไรเลยนอหนู นอหนูสะกดเลยเพราะว่ายอผู้หญิงอยู่ในมาตราแม่ บำเพ็ญ พอเอเพเพนอเพน บำเพ็ญนะคะ เอกับอาเออาคือสระเอชาชาชาเอกับอาเออาคือสระเอพวกเรามา มาช่วยกัน ร่วมสร้างสรรค์โรงเรียนให้น่าอยู่เก็บขยะใบไม้ให้น่าอยู่ กวาดเช็ดถูห้องเรียนเป็นเด็กดีลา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  ลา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 อยากฟังนักเรียนร้องเพลงนักเรียนไม่ร้องเลยค่ะลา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  ลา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 นั่งลงค่ะคำที่ผสมสระเอถ้ามีตัวสะกดเราจะเปลี่ยนอะไรนะลูก เปลี่ยนอาเป็นไม้อะไร ไม้ไต่คู ไม้ไต่คูมันเหมือนตัวเลขอะไร เลข8ไทย ลองพิมพ์นะ คำต่อไปค่ะ ประโยชน์ อ่านด้วยค่ะ อ่านด้วยกรอปะ ประโยชน์ ประโยชน์ ประโยชน์นะคะปอปลาเป็นอักษรกลางนำหน้าอักษรต่ำจะอ่านออกเสียงเหมือนมีหอนำอ่านว่าอะไรคะ
วัสดุ
วัสดุ เขียนถูกไหมคำว่าวัสดุ ดูกระดานค่ะ ดูกระดาน ดูจอค่ะ อ่านว่าอะไรคะ วัสดุ วัสดุ ไอทีมอ่านว่าอะไรคะ ตั้งใจนะลูกนะคนเก่งของคุณแม่ โอเค
พลาสติก
อ่านว่า
พลาสติกพลาสติกพลาสติก
เอาทีนี้เราจะทวนนะคะแจกลูกเสร็จเรียบร้อย อ่านว่าอะไรคะ อ่านดังๆ ตาดูหูฟัง ดูบนกระดาน ดูบนกระดานเลยค่ะ ดูบนกระดานเลย อ่านว่าอะไรคะ พลาสติก เกียรติศักดิ์ดูบนกระดานค่ะ อย่าเขียนโต๊ะนะคะ ต่อไปค่ะ อ่านว่าอะไรคะ อ่านว่าอะไรคะ ทำอะไรคะ ทำอะไรลูก ลบเหรอ ต่อไปอ่านว่าอะไรคะ ดังๆค่ะ เดี๋ยวข้างหลังได้คะแนนน้อยนะ แต่ว่าช้านะ ทีนี้อ่านให้เร็วขึ้น อ่านว่าอะไรคะ เก่งมากค่ะไหนใครอ่านยกมือ เอาหัวหน้าเอาก่อนเพื่อนเลย หัวหน้าคะอ่านว่าอะไรคะ
พลาสติก
ตบมือให้หัวหน้าด้วยค่ะ ต่อไป อ่านว่าอะไรคะ
วัสดุ
ปรบมือให้คนเก่งด้วยค่ะ ต่อไปค่ะ
จน
อ่านว่าอะไรคะ อ่านพร้อมกันเลยพวกที่ยืนอ่านว่าอะไร เก่งมากนั่งลงค่ะ อ่านเป็นทีมเวิร์กใช่ไหมเอาใครจะอ่านต่อยืนขึ้น อ่านพร้อมกันเลยนะคะอ่านว่าอะไร เชิญนั่งค่ะ เอาใครจะอ่านอีก อ่านว่าอะไรคะ เชิญนั่งค่ะ เอาใครจะอ่านอีก สาธุคนที่อ่านทุกครั้งอ่านทุกครั้งให้เก่งๆยิ่งๆขึ้นไปนะคะ สรุปจะนั่งหรือจะยืน นั่งลงลูกตบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ นักเรียนฟังนะคะคุณครูให้เต็มหมดทุกคนเลยค่ะเพราะว่าครูถามว่าใครอยากอ่านนักเรียนอยากอ่านหมดทุกคนเลยครูชื่นใจมากชื่นใจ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 น่ารักมากเลยน่ารักทุกคนเลยค่ะ สนใจกระตือรือร้นทุกคนเลยครูบอกว่าใครอยากอ่านคะนักเรียนยืนหมดเลย แสดงว่าลูกครูเนี่ยน่ารักทุกคนเลยอยากอ่านอยากเรียนกระตือรือร้นในการเรียนสุดยอดไปเลยให้คะแนนเต็ม10โอเคเยี่ยมมากเลยค่ะ โอเคนะคะพอแล้วลูกพอแล้วค่ะลูกขาพอแล้วค่ะพอแล้วค่ะลูกขาพอแล้วพอแล้วคุณเอสขามาดูลายมือนักเรียนค่ะ ป๊าด น่าอัศจรรย์ใจยิ่งนักสวยเลิศเลยค่ะ นักเรียนขาเงียบค่ะ เงียบค่ะ เงียบลูกเงียบ อันนี้ก็จะเป็นผลงานนักเรียนนะคะหลังจากที่อ่านสะกดคำเสร็จเรียบร้อยคุณครูพันธ์ก็ให้นักเรียนคัดลายมือลงไปอีกครั้งหนึ่งเป็นการตอกย้ำซ้ำทวนในเรื่องของการอ่านแล้วก็การเขียนสะกดคำเพราะว่าเวลาฝึกอ่านฝึกเขียนนะคะครูพันธ์จะสอนอ่านควบคู่กับการเขียนไปพร้อมๆกันนักเรียนจะได้อ่านออกเขียนได้นะคะแล้วก็เขียนสะกดคำได้ถูกต้องด้วยเดี๋ยวขอบคุณข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาขอบคุณบุคคลทั่วไปนะคะทุกงานทุกอาชีพที่ท่านได้เข้ามาให้กำลังใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับคุณครูพันธ์ ตุลาการขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ